สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอ Random นี้นะคะ เขาคนนั้นณตอนนี้กำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่เอามา มาเปิดพลังงานของเขากันเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยจ้า แม่หมอก็ขอสักประมาณสามใบก็ได้ค่ะ สามใบก็พอค่ะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่กันนะตอนนี้ อ่ะใบแรกนะจ๊ะสี่ดาบ ใบที่สองอะไรสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยว่ามีความคิดความวิตกกังวลอะไรเนี่ย ใต้สำรับนะคะเป็นสามถ้วยนะคะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวคุณแม่หมอว่าเขาอะน่าคุณคุณและเขาน่าจะเพิ่งมีประเด็นอะไรบางอย่าง บางคนกำลังงอนกัน บางคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขากำลังคุ้นครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องคุณมากๆเลย เออถ้าคุณเงียบนะคะ อ่าเขาก็เหมือนจะมีการคิดว่าเออเมื่อไหร่คุณจะทักมานะทำไมคุณเงียบจังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณโกรธเขาอยู่เขาก็จะคิดว่า หรือว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาจริงๆน่าทำไมป่านนี้ยังเงียบยังไม่ทักมีเหมือนเหมือนรอคอยแชทรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณอะไรแบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะนั่งนั่งครุ่นคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่หมอว่าคุณและเขาจะต้องมีประเด็นมีประเด็นมีอะไรกันแน่ๆเลย แล้วก็เครียดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะหาทางออกยังไงค่ะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันอ่ะบางคนอาจจะมีในเรื่องของ มีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ตกลงที่ร่วมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเกี่ยวมันมันเกี่ยวกับคุณเรื่องระหว่างคุณและเขาค่ะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่หาหาข้อตกลงหาที่ลงกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เครียดมีความเครียดเมื่อเมื่อคิดถึงคุณเขาจะมีอาการคิดไม่ตกอาการกังวลเครียดอยู่นั่นเองจ้าอ่ะและเนี่ยก็คือสิ่งที่เขานะคะกำลังคิดเกี่ยวกับคุณอยู่นั่นเองจ้ะอ่ะต่อไปแม่หมอนะคะมีช่วงพิเศษจ้าช่วง yes or no นะจ๊ะก็คือจะให้ทุกคนนะคะท้ายคลิปนะคะใช่หรือไม่ใช่นั่นเองนะให้ทุกคนตั้งคำถามไว้ในใจคนละหนึ่งคำถามนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่นะคะว่าสิ่งที่คุณถามนะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่ใช่หรือไม่ใช่นั่นเองจ้ะอ่ะโอเคแม่หมอจะให้เวลานะจ๊ะให้ทุกคนนะคะตั้งสมาธิแล้วก็ตั้งคำถามในใจไว้คนละหนึ่งคำถามค่ะ อ่า โอเค มาเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะสิ่งที่คุณอยากถามถึงใช่หรือไม่ใช่จ้ะแม่หมอก็ขอแค่ใบเดียวพอค่ะ สิ่งที่คุณอยากถามถึงนะคะใช่หรือไม่ใช่จ้ะ เป็นคำถามท้ายคลิปสนุกสนุกเนาะขำๆมามาดูกัน อ่ะ ห้าเหรียญนะคะ โอ้โห เป็น เป็นความคิดที่คุณเองก็เหมือนกับว่าคิดไม่ตกอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณอย่าปิดกั้น คุณอย่าปิดกั้นความคิดตัวเองนะคะ เอ่อ ไม่แน่ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่อาจจะยังไม่ใช่นั่นเองจ้ะ คุณอาจจะกำลังปิดกั้นความคิดตัวเองหรือไม่มองในโลกความเป็นจริง หรือไม่มองในหลายๆมุมหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นลองมองมองใหม่ลองคิดใหม่นะคะ มองเหตุการณ์หลายๆมุมหลายๆด้านนะคะ แล้วคุณก็จะได้เจอคำตอบที่แท้จริงนี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่อาจจะไม่ใช่นั่นเองจ้า